ฉลองครบรอบ สามสิบ ปีของ Live Action ที่ทุกคนรอคอย Stand คือพลังพิเศษทางจิตที่ก่อตัวเป็นรูปร่าง นี่คือเรื่องราวของเด็กมัธยมปลาย ที่ถูกเรียกว่าผู้ใช้ Stand คนอะไรไว้ผมโคตรทุเรศเลยฮะ เมื่อกี้แกพูดว่ายังไงนะ ฮิงาชิคาตะโจสเกะ มีความสามารถในการซ่อมแซมสิ่งที่เสียหายได้ เอ๊ะเอ๊ะ
รุ่นพี่โจโจ้
วันนี้ทรงผมเด็ดขาดเหมือนเดิมเลยนะคะ
โอ้ ผมเพิ่งย้ายมาเมื่อวานชื่อฮิโรเสะโคอิจิไง
ถ้าโดนหาเรื่อง ฉันจะปกป้องเธอเอง
และชายผู้มาเตือนถึงอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้น
ภัยร้ายแฝงตัวอยู่ในเมืองแล้ว
เมืองที่แสนสงบสุขกำลังจะถูกคุกคาม จากผู้ใช้ Stand ที่ชั่วร้าย
พวกแกไม่มีทางหนีฉันรอด
มีคนมาเกะกะงั้นเหรอ แล้วมันเก่งหรือเปล่า
มันนึกว่าเป็นผู้ผดุงคุณธรรมหรือไง ไปฆ่าล้างตระกูล
เมื่อคนที่โจสเกะรักตกอยู่ในอันตราย คุณตา ไม่เป็นไรแล้วนะ ผมรักษาให้แล้ว แกจะต้องชดใช้ด้วยชีวิต
แกนั่นแหละผิดเอง ในเมืองนี้ยังมีตัวโคตรอันตรายอยู่
เริ่มโจมตีได้ ตราบใดที่พลังนี้อยู่พวกแกก็หนีจากฉันไม่ได้
หยุดนะ เจ๋งโคตรเลย ให้เสียงภาษาไทยโดย อามาคุ ขอบคุณคุณ Baronzemo คุณ DEWKUNGSTUDIO คุณเก่ง คุณ ZILVIA คุณ Chamomine และคุณ Kamitari Neko ที่เข้ามาร่วมพากย์ในครั้งนี้ด้วยนะครับ